หมดแล้วเอ้ยปืนใหญ่มาอย่างนี้ได้ไงปืนใหญ่อยู่ทางนี้ได้ไงอ้าวนึมนับนึมนับอู้อู้อู้โมโม่ยังไงยังไงเอาไปดิมาดิมาดิเรียบร้อยดาวก่อนเลยก่อนเฮ้ยเฮ้ยกบกบใจเย็นกบกบใจเย็นกบ มาแล้วพี่มาช่วยแล้วอู้ปุ๊บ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 อ้าวดาวเรียบร้อยอ้าวตายไปหนึ่ง มาครับมาต่อกันที่ Shigaraki อีกแล้วนะครับตานี้ก็โอ้โหมีคน โทโด ลงมาคนเดียวอย่างนี้ก็โดนดิอย่างนี้ก็โดนอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเก็บก่อนปั๊บมาดิโดนไป20วิ่งจูดไปเลยโอ้โหน้ำแข็งปล่อยไปนะครับตัวเราเหมือนเดิมนะครับ Shigaraki ย้ำทุกคลิปนะครับว่าต้องเก็บ skill 1เลเวล9แล้วค่อยไปบวกนะใครที่แบบว่าซ่าไปบวกก่อนแบบเนี้ยเดกงเดกุเนี่ยมันวิ่งไปยิง <laughs> จะไปตามโทโดนะเมื่อกี้ก็ ไม่ต้องตามเขานะครับแนะนำว่าการช่วยเพื่อนที่ดีที่สุดก็คือการเก็บ skill level 1ไอ้ skill ที่1เลเวล9นะครับให้ได้ไวที่สุดเสร็จปุ๊บค่อยไปช่วยเพื่อนนะครับอันนั้นจะเป็นประโยชน์กับทีมมากกว่าที่จะ ไปบวกเลยนะครับ เพราะว่า skill 1เลเวลต่ำกว่านั้นอ่ะมันจะอ่อนมากๆนะครับเลเวลยิ่งเลเวลแบบ1 2 3 4อย่างเงี้ยโอ้โหสั้นจัดเลยไม่รู้จะตีใครได้นะครับต้องเข้าไประยะประชิดแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นตัวที่หนีได้ขนาดนั้นนะ Shigaraki เนี่ยครับ ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับอันนี้ก็ EP ที่4แล้วนะครับมา ลุยกันนะครับ ตอนนี้ก็นี่เห็นป่ะเก็บแป๊บเดียว skill 1เวล6แล้วแป๊บเดียวนะครับไม่นาน อย่าไปบ้าบวกตามตัวอื่นนะถ้าเกิด แบบอยากเล่นลงมาแล้วก็บวกเลยก็เล่นตัวอื่นนะครับแนะนำเล่นตัวอื่น เดกุบาคุโก ดาบีอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบลงมาแล้วแบบตุ๊บตับตุ๊บตับได้ กบนะครับ โหได้เยอะนะได้หลายตัวนะครับที่แบบลงมาแล้วเก่งเก่งเลยอะ แต่ไม่ใช่สำหรับตัวนี้นะครับ เอาอะ ขอขึ้น สวนน้ำก่อนนะครับอันนี้เราตั้งชื่อว่าเป็นสวนน้ำ cplay นะ เพราะลงบ่อยชอบลงตรงนี้นะครับ ว่ามันฟาร์มง่ายนะจริงๆอ่ะ เดี๋ยว ไปหา ต่อเลยครับทุกคน ทางไหนดี ก็ยาเราพร้อมแล้วนะตอนนี้แต่ว่า skill ยังไม่พร้อมนะครับ skill ยังไม่พร้อมได้ที่เลเวล6ไม่เป็นไรหาเก็บเอา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ มีป่ะมีป่ะ airdrop มีป่ะวะ เอ๊ะเสียงใครวิ่งทางขวาวะเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงอีดาป่ะปับปับสองทีสองทีเพื่อนมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว รอเพื่อนนะครับเดี๋ยวโอ้เดกูยิงแล้วว่ะเดกูยิงแล้วว่ะมาแล้วว่ะไอ้นี่มันชอบบังว่ะทุกคนมาร์เกอร์ อยู่ไหนวะไปทางนู้นว่ะทางนู้นว่ะทุกคน ต้องบวกอย่างนี้ต้องบวก อย่างนี้ต้องบวกนะครับยังเวล6อยู่เลยว่ะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอ้าวของฟรีอีสปอร์ตของฟรีอีสปอร์ตใส่เต็มยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอเอาสุดแล้วเอาสุดขอการ์ดอีก2ใบขอการ์ดอีก2ใบโอเคเวล8เวล8มาดิมาดิกูสวนกูสวนมาดิกิ้งหลบมับ1ตัว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอุซุยแอบมาเติมเลือดแอบมาเติมเลือดเกาะแตกแล้วเรากิ้งแล้วเรากิ้งมันเอาโมโหโมโหเกาะแตกโมโหนี่อยู่ไหนวะ <laughs> กิ้งไว้กิ้งไว้เจอน้องกบเรากิ้งไว้นะครับเฮ้ยตรงนู้นก็มีนี่หว่าเกือบแล้วข้างหลัง ไหนเพื่อนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน ไหนวะ นู่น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 ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมนะครับเดี๋ยวเติมยาใหญ่ให้เพื่อนเลยเติมยาใหญ่ให้เพื่อนเลยเดี๋ยวน้องกบดูน้องกบฮึบฮึบอีกนิดเดียวนิดเดียวจะได้แล้วเฮ้ยฮึบโอเคเติมให้เพื่อนสำเร็จนะครับโอเคเพื่อนรอดเพราะเราเนี่ยอยู่ไหนไอ้นี่หรอมาดิมาดิโมโมยังไง เฮ้ยไม่ใช่ Mountain Lady อันเนี้ย วาบก็ให้นู่นนู่นนู่นโดนดึมหนับโอ้โหมาดิ skill เวล8นะครับก็แรงแล้ว ก็แรงแล้วแต่มันยังไม่ไกลเท่า9นะ9นี้แบบสุด map เดี๋ยวเติมยาใหญ่ให้เพื่อนก่อนเติมยาใหญ่ให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเดกูตายอ้าวไอ้อูซุยมาเอาเหรอเอาเหรอมาดิมาดิอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกิ้งกิ้งหลบก่อนเฮ้ยเฮ้ยมามามาโมโมปับโป อ้าวอ้าวเมาส์หลุดโอ้โห เมาส์หลุดเฉย มาดิมาดิหักคอนะหักคอนะปับกระโดดถอยหลังจะมาเล่นในตึกกับพี่เหรอพี่ก็โหดนะในตึกโดนดาวไปหนึ่งดาวไปหนึ่งกูไปละกูไปอ่ะเดี๋ยวค่อยมาซ้ำเดี๋ยวค่อยมาซ้ำนะครับโอ้ skill หนึ่งหมดว่ะ ซูอยู่ข้างหลังนะครับอาจจะอยู่ในพุ่มปะวะ เดี๋ยวเติมเกาะก่อนนะครับ เติมเกาะก่อนเติมเกาะก่อน เรายังไม่รีบนะครับ แน่ โอเค เติมเกาะ อุซุยน่าอยู่ในพุ่มนั้นนะครับแต่ว่า เพื่อนเราอยู่นั่นวะเอาไงดีไปดูเพื่อนก่อน ไปดูเพื่อนก่อนนะครับ เขาน่าจะเติมก่อนแล้วเมื่อกี้เราก็ตามไปฆ่ายากนะกบอ่ะมันไม่ติดพื้นนะครับ เราสู้ตัวที่มันลอยอยู่กลางอากาศลำบากเหมือนกันนะครับ โอเค เหมือนเพื่อนเขาจะ บวกต่อว่ะทุกคน มาดิก็เข้าดิก็เข้าดิเอามา ปึ๊บปั๊บใครเดินมาซอยเนี้ยซอยเนี้ยเขาเรียกว่าเจ็บอ่ะเดินมาซอยนี้ก็เจ็บอ่ะแน่นอนเอ้าโอ้โหอีดะมันเล่นเราอีดะมันเล่นเราลอยไปว่ะ เกาะเลยครึ่งหนึ่งนะครับ มับเขาให้ปาดิโดนไป30ตัวอะไรวะ ไอ้ขอเนียนเติมเกาะก่อนขอเนียนเติมเกาะแป๊บนึง แป๊บนึงเพื่อนเพื่อนเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห เอาว่ะเติมอันเดียวพอกูไปละบวก อยู่ไหน เพื่อนออกมาเล่นข้างนอกกันไหมออกมาเล่นข้างนอกดีกว่ามันนอกวงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิโดโดเนียนมากมั้งเนียนมากมั้งอย่าเข้ามาเติมยาอย่าเข้ามาเติมยามันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นู้นว่ะอยู่นู้นว่ะอยู่หนึ่งหมดว่ะอยู่หนึ่งหมดว่ะทุกคนดิ มาโอ้โหใครสวนไปใครสวนไปอ้าวกลายเป็นโมโม่มาแทนอะไรวะเนี่ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหโดนอีกเฮ้ยเต็มเลยเต็มเลย ไปแล้วไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนกระโดดยิงกระโดดยิงนี่วิธีการถอยนะครับวิธีการถอยที่ถูกต้องก็คือกระโดดเฮ้ยเฮ้ยกบไปกบ มาอยู่ใกล้ๆไปยิงก่อนยิงก่อนเติมเกาะก่อนเกาะอุ้ยเฮ้ยตรงนั้นก็กบอีกตัวหนึ่งชิบหายแล้วเพื่อนตายเดี๋ยวฮิวใหญ่ๆเลยใหญ่ๆรอเลย เดกูเดกูอุ้มหน่อยอุ้มระวังอุ้มระวังหน่อยเร็วเติมให้โอเคอุ้มพอดีมับเข้าให้โอ้โหรอบสองนะครับเติมลายยาทีมนะครับ รอบสองเลยเอาว่า ให้สองรอบเพื่อนบอกว่าเฮ้ย เลือดเต็มตลอดเลยว่ะเอาต่อบวกต่อเพื่อนบวกต่อมีคนนอนมีคนนอนอาบแดดเราก็เคลียร์ให้โอ้โหโอ้มาดิมาดิข้างแล้วหรอข้างแล้วหรออ่ะโดนนะโดนนะโดนนะกิ้งหลบแล้วกิ้งหลบกิ้งหลบ <laughs> กิ้งกันหมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยยักษ์มาถอยเพื่อนถอยยักษ์มา ถอยก่อน ไอ้ Mountain Lady อ้าวมันอ้าวนอนอาบแดดอีกตัวหนึ่งแล้วซ้ำอาบแดดก็ซ้ำดิ <laughs> อู้ยาวไปนู่นเลยทุกคนดู skill ดิ สุด map อะบอกเลย ตอนเล่นแรกๆนี่ว่าโปรนะทุกคนใช้ยาวขนาดนี้เฮ้ยเพื่อนแบ่งอ้าวไปนู่นแล้ววะ แบ่งชุบกันแบ่งชุบกัน หมดแล้วเอ้ยปืนใหญ่มาอย่างนี้ได้ไงปืนใหญ่อยู่ทางนี้ได้ไงอ้าวนึมนับนึมนับอู้อู้อู้โมโม่ยังไงยังไงเอาไปดิมาดิมาดิเรียบร้อยดาวอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ขอ finish เลยละ การอ้าวเฮ้ยโดนลัด ใครลัดว่าบาคุโก ลำแสงแบบนี้บาคุโกนะครับนู่นอยู่ข้างบนโอ้โหแม่ง กบกบกบชุบไปอ่านไหม อ๋อกบมีแล้วนี่หว่าเอ้ยนี่ไงเดกุเดกุยังไม่มีว่ะทุกคนมับมับมึมมับใครวิ่งก็เก็บค่าผ่านทางก่อนเก็บค่าผ่านทางมันเกาะแตกเพื่อนมันเกาะแตก เดกุเดกุ เอาไปอันนึงเอาไปอันเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาไปอันนึงเพื่อนเพื่อนเอาไปอัน กว่าจะให้ได้นะครับ เอาว่ะ เติมเกาะเล็กก่อนเฮ้ยเฮ้ยกบกบใจเย็นกบกบใจเย็นกบ มาแล้วพี่มาช่วยแล้วปึ๊บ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 อ้าวดาวเรียบร้อยอ้าวตายไปหนึ่งตายอีกหนึ่งนะครับไอหินมันโดดหนีไปละไอหินโดดหนีไปละทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะ เก็บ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  เดี๋ยวเฮ้ยอยู่ข้างบนตรงนู้นนี่หว่าจริงๆอยากได้ skill level อื่นด้วยนะครับ เก็บก่อนเพราะว่า late game แล้ว skill 2เราค่อนข้างมีประโยชน์นะครับพื้นที่มันจะใหญ่มากมันจะคุมทั้งวงนี่ไงนี่ไงลงมาทำไมหิน ตายไปดีหินปั๊บปั๊บรีบเอาก่อนเลยครับ พี่ไวอยู่ละพี่ไวอยู่ไอ้กบจะมาชุบไอ้กบจะมาชุบไอ้กบจะมาชุบนี่เรียบร้อยก่อแตกไปอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอันต้าพัดแล้วไปไหนวะอยู่นี่ไง โอ้โหเนี่ยมันตียากนะครับไอ้กบมันโดนยากขวาร้ายซ้ายดีมันไปไหนวะวินวอล์กอยู่แน่นอนซ้ายซ้ายซ้ายเพื่อนได้ยินเสียงซ้ายเสียงซ้ายพุ่มหญ้าพุ่มหญ้าไหนสักที่หนึ่งพุ่มหญ้าไหนสักที่หนึ่งนี่ไงนี่ไงตามเพื่อนไป อืบ ไหนวะเอาแล้วเพื่อนติ๊กเพื่อนติ๊กเพื่อนติ๊กอะไรเพื่อนติ๊กอะไร ไม่สนนะครับเอากบ หายไปแล้ววะกบหายเอ้ยมีคนไล่เพื่อนมีคนไล่เพื่อนนึบหนับนึบหนับนะครับนึบหนับมีคนไล่เพื่อนปีนมาก็โดนเฮ้ยเสียงใครเดินเสียงเขากบเดินหรือเปล่าไหนวะนี่ไงกบนี่ไงกบอยู่ไหน อยู่ไหนมาดิโดนนึบหนับหนึ่งทีนึบหนับหนึ่งทียังไงยังไง ไอเดกุเอาเดกุก่อนละกันเอาเดกุก่อนเอา ล้ม เฮ้ยเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวซ้ำก่อนนะครับเดี๋ยวไอ้กบมาชุบ อ้าวไม่ใช่นี่หว่าคนละทีมนี่หว่าไอ้กบไอ้กบตายเรียบร้อยตัวใสปริ๊ก ว้าวตาย ฮ่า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 ดูดิตัวยังใสอยู่เลยตาย เอาว่ะยิ่งเล่นยิ่งมันนะครับตัวอะไรเนี่ย ตัวละครอะไรยิ่งเล่นยิ่งมันจริงๆแบบพักนี้เล่นแต่ Shigaraki นะครับใครก็ลองไปเล่นตามกันดูได้นะคนดูนะสนุกจริงๆนะครับถ้าเกิดเล่นเป็นอ่ะโอ้ฆ่าไป7ตัวลาดเขาบ้างนะครับแล้วก็ทำดาวเองบ้าง <laughs> ไหนมาดูหน่อย อู้บวกไป 1,500 โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบใจถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเช่นเคยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับส่วนใครที่ไม่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้เช่นกันนะครับเพราะว่าที่นี่อยู่กันด้วยการบังคับนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบาย